สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม Mir โฟร์ เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำ trick การเก็บเลเวลเร็วๆ อ่า part สองนะครับ โดย part ที่แล้วผมก็ได้พูดถึงเรื่อง สัตว์วิญญาณ อี เอ็กซ์ พี อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ให้ใส่ของ อี เอ็กซ์ เพิ่มเร่ง อี เอ็กซ์ พี นะครับ อ่า เพื่อ ให้ อี เอ็กซ์ พี เร่งไวๆ แล้วก็พวกยา อี เอ็กซ์ พี เต็มกำลังต่างๆนะครับ โดย part เนี้ยจะมาพูดต่อเรื่องอื่นต่อไปก็คือ หลักๆนะครับ อ่า ก็จะมีเรื่องแพ็ค อี เอ็กซ์ พี นี่ครับ ซึ่ง แพ็คที่หนึ่งจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทองแดง สิบเปอร์เซ็นต์ แพ็คที่สอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ โดยสามารถเปิดซ้อนทับกันได้ จนกว่าจะหมดเวลาตามที่มันระบุในอีเวนต์นี้เลยนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้น buff อยู่ตรงนี้ อ่า ซึ่งค่อนข้างเยอะ โดยสายเติมน้อยหรือ สายไม่เติมก็สามารถทำได้เนื่องจากเกมนี้จะทำเงินออกมาเป็นเงินจริงได้ แต่ต้องขยันหน่อยนะครับ ก็คือ นั่นแหละครับ เหมือนที่รู้กันว่าต้องไปขุด Dark Steel มา แล้วก็มาแปลงเป็นดาโก้ แล้ว take ออกเป็นเงินจริง แล้วค่อยเอากลับมาเข้าเติมเกมนะครับ อ่า ก็จะเป็นใช้ตังค์จากเกมมาเติมเอา ซึ่งก็ถือว่าเป็นสายฟรีแล้วกันนะครับ อ่า แต่ต้องขยันหน่อยนะครับ อ่า ต่อไปพูดถึง trick ง่ายๆ ก็คือ อ่า เราจะ ต้อง มา ลงลับแลจัตุรัสหรืออะไรขยันหน่อย แล้วก็ ไปหาของที่ขายได้เป็นทองนะครับ อ่า โดย อย่างยกตัวอย่างลับแลเนี่ยครับ เรามีสองวิธีก็คือ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นล่าบอส กับมันจะมีตีมอนที่ drop ของเยอะๆของลับแลอยู่นะครับ นี่ครับ อ่า โดย จุดที่ฟาร์มจะมีตรงนี้นะครับ มุม ซ้ายกลางบนหน่อย แล้วก็มีมุมขวาตรงกลางนี่เลยนะครับ ตรงล่างนี้ ตรงตามเมาส์นี้ครับ อ่า ในชั้นสองนะครับ ส่วนชั้นสามก็จะเป็นด้านบนอะไรอย่างนี้ อ่า ก็ลองหากันดู ซึ่ง มันจะได้ของเป็นพวกเนี่ยครับ เป็นพวกของ craft หรืออะไรพวกเนี้ย อ่า โดยได้เป็นของ craft น้ำเงิน เราก็เอาของ craft น้ำเงินนะครับ ไป craft เป็นของแดง ถ้าเกิดได้แบบขายได้เราก็เอาไปขายที่ตลาดเป็นทอง อ่า ครับ ซึ่งราคา มันค่อนข้างจะสูงอยู่เนี่ยครับ อ่า ซึ่งเราก็เอาไปขายเอาทองมา เดี๋ยวผมวิ่งไปหาบอสก่อนสักครู่นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูต่อ แป๊บนึงนะครับ ต้องโดดหน้าผาหน่อยหนึ่ง อ่าครับ อ่ะ เรามาพูดกันต่อ จากการขายของเมื่อกี้ครับ แล้วเอาไปทำยังไงต่อพอได้ทองมา เราก็ เอามาสุ่มกาชาเพื่อ ให้ได้ของดีๆ อัพพลังนั่นเองครับ โดยเราก็จะมาสุ่มวิญญาณหรือคัมภีร์แล้วแต่คนนะครับ ถามว่าทำไมต้องมาสุ่มตรงนี้ เพื่อ เอาไมค์ตัวละครแล้วก็อัปเดตพลังไปในตัวนะครับ เพราะพวกสัตว์หรือพวก skill จะมีผลในการเก็บเลเวลหรืออะไร ค่อนข้างจะเยอะและทำให้เราเก่งขึ้นเยอะ แล้วเราจะเอามาสุ่มเพื่อเอาไมค์ตัวละครนี้นะครับ เอ้ยไมค์ระยะไมค์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราไปที่นี่ครับไมค์แล้วก็นี่ของกิน โดยเราก็จะซื้อแพ็คที่เป็นอันนี้นะครับ แต่เป็นแพ็ครับแลกับ จัตุรัสนั่นเองครับ โดย มันจะมีกล่องซึ่งจะสุ่มใบลงลับแลหรือจัตุรัสให้ หนึ่งถึงห้า อัน โดยปกติก็คือ สอง ก็ประมาณเท่าทุนอะไรอย่างเงี้ยครับ สาม ก็คุ้มละ สี่ ห้า นี่คือดวงดีมาก อ่า แล้วเราก็มาวนลูปเหมือนเดิมครับ โดยพอได้ใบพวกนี้เราก็มาลงพวกนี้ต่อ แล้วก็หาของไปขายต่ออะไรพวกนี้ครับ อ่า มันจะลงได้เรื่อยๆ ก็คือเป็นลูปประมาณนี้ ลงได้ค่อนข้างเยอะ และ อย่างที่ผมบอกอ่ะอย่างเช่นลับแลใช่ไหมครับ ตรงที่ฟาร์มมอน ได้ของเยอะๆมาขายก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะครับ อ่า ซึ่งมันจะได้พวกของค้าพวกอะไรพวกนี้เยอะไม่พอ มันจะได้เลเวลสูงด้วยครับ ได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างจะเยอะมาก อ่า เดี๋ยวผมตีมอนตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมลอง ลงไปฟาร์มให้ดูก็ได้ครับ จะได้เห็นกันว่าได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะหรือไม่แค่ไหนนะครับ อ่า ต่อมา ก็จะมาพูดถึง จัตุรัสนะครับ โดย จัตุรัสอะครับ เราก็จะไปฟาร์มห้อง อี เอ็กซ์ พี เลยโดยตรงนะครับ มันก็จะได้ของครับ ได้ของมาขายพอสมควรเหมือนกัน กับอีกอย่างหนึ่งคือห้องศิลาเวทนะครับ เพื่อ เอา ศิลาเวทมาใส่อัพพลังนั่นเอง แล้วมันจะทำให้ฟาร์มค่อนข้างจะเร็วขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ แล้วก็ห้องศิลาเวทข้อดีของมันคือ อี เอ็กซ์ พี เยอะเหมือนกันครับ เยอะ เยอะกว่าห้องอื่นๆพอสมควร อ่า ฉะนั้นมันเป็นตัวฟาร์มเวลอีกที่หนึ่ง อ่า แต่โดยปกติแนะนำถ้าเกิดจะเน้นเวลจริงๆก็แนะนำไปทางห้อง อี เอ็กซ์ พี มากกว่านะครับ ห้องวัวห้องฝึกฝน อ่า ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับจัตุรัสนะ อ่า ก็จะเป็นลูปเดียวๆกัน อย่างอันเนี้ยคร่าวๆครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองลงไปตีมอนให้ดูว่า อี เอ็กซ์ พี ได้เยอะแค่ไหนนะครับ ซึ่ง อ่า ถ้าเกิดใครไหวที่ ชั้นสามขึ้นไปเนี่ยครับ อ่า อี เอ็กซ์ พี จะเยอะกว่าชั้นสองค่อนข้างจะเยอะมาก นี่นะ เนี่ยครับ ผมได้ อี เอ็กซ์ พี ตัวละ สามพันหกร้อย ประมาณ แล้วมันก็จะตกของมาเรื่อยๆ อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดสายฟาร์มเนี่ยดีอีกอย่างคือ มันจะได้หินในลับแลนี่ ซึ่งหินลับแลเนี่ยครับ ก็เอาไปแลกตัวเรียกบอสหรืออะไรพวกนั้นได้ หรือใครจะเป็นสายตีบวกไปแลกของตีบวกก็แล้วแต่นะครับ อ่า แต่โดยปกติผมแนะนำไปที่นู่นนะครับ อ่า ไปที่ตัวเรียกบอส เพราะว่าตัวเรียกบอสนะครับ กล่องกล่องจากบอสจะได้หนังสือ skill มาด้วย อ่า ซึ่งมันก็เป็นการอัพพลังไปอีกทาง แล้วเราก็มาเอาหนังสือ skill มาสุ่มต่อเพื่อหา skill ฟ้าต่อไปนะครับ อ่า ประมาณนั้นครับ อ่า หลักๆที่การเก็บเลเวลให้เร็วก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะวน loop ครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ อ่า วันนี้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม